เออ
โอ้ยมาทันทีเลยเด้อ
เอาไปทั้งพุ่นเอาไปทั้งพุ่นเอาไปทั้งพุ่น
โอ้ย
เอาอยู่เฝ้า
เดี๋ยวเราฟ้าค่อยจุดได้ดอก
มันมาใหม่มันง่ายดอก
โอ้
เวลา
ไหนไหนดูไฟอันนี้ก็ที่บ้านดูดเลย
โอ้คมใหญ่ คมใหญ่กำลังอีขึ้น
ให้รูปนะให้รูปอีกรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อน เดี๋ยวมาอยู่นานเนี่ยมาอยู่นานเนี่ย ชูกล้องดิ เออ
เฮ้อเฮ้อไม่ใส่แล้ว
เออไม่ใส่ไม่ใส่
ยกยกยก
โอ้ยมันใหม่ก็ใส่นั่นน่ะ
ยก
คมใหญ่คมใหญ่
นี่นั่นแหละมันได้จุด
เอาเอาจับไป
ไม่ถึงเลยจุดโลกมันโลกน่ะ
เจ๊เจียส
เอา
ร้อนที่ใหม่ดอก
เอาจุดทางเงาพี่เสียง คือจุดทาง
จุดทั้งใส่น่ะทั้งฟันเลยน่ะ
เปลี่ยนทางฟัน คือว่าจุดทางฟันพี่นะ
ว้ามันบ่ใหม่บ่ง่ายเลยน่ะมันบ่ต่ำบ่ง่ายเลยน่ะ มันเครื่องบ่ต่ำเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าว่าเถอะบอกคุณจะบอกคิด
ไม่ดีหรอก
บอกกันนะก็อยู่ไกลได้แล้วนะ
มันติดต่ำ
เอาจับเอาไปเถอะให้ไปจุดมัน โอ้มันจุดเข้าไปเลยนะมันไปเลย
ดีเด้อต่อเอ้
รถน่ะ
ย
ไปแล้วน่ะ ดึงไว้ไว้อยู่แล้วน่ะ
เอาจุดจุดอัน นั่นเดี๋ยวจะเฝ้าจุดจุดพร้อมกันอันใส่อันกระโพกน้อยน่ะ
จุดด้วย จุดด้วยเฟิด เนี่ยจุดแบบเจ็บวิถานอย่างซ้อนอยู่หอดเนาะ
จุดเลยจุดเลย เอาเลยป่ะ
ไปรถ
เอาไป
ไปเลย
หลีกเด้อ
ไป
ไป ไปโชคดีมีไส
เฮ้ยมันหยอดแล้ว
ปีหน้าปีไหนพ่อกันไม่อย่าลืมเขียนจดหมายมาหาเด้อ
ไปแล้วครับ
ครบไปเพื่อนครบ
ว่าที่หัดรัวเดบัวบุ้งทั้งเดบัวกันกัน
โมเมนต์ตัวก็ดีลูกพวกไป
ที่ตกไปโคกไปโคก
ปวดทุกข์ปวดโศกปวดโรคปวดภัย เจริญเจริญเด้อผู้ใดก็ได้มื้อนะ
ไปไกลแล้ว
ผมผมผู้ขาของไอ้ดัง นั่นเด้อ
ผมมันได้ส่วนนี้
ไปไป
เนี่ยจะมาโคกวันนี้ต้มมันได้แต่ต้มตอนเดบัว
เอาละ ผมดับเอาละเอาละ ไปเอาละ